ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีตกเป็นข่าวว่าต้องการที่นำตัวเพรสแนลคิมเพมเบ้กองหลังเปียเชเพื่อมาเป็นตัวแทนของอันโตนิโอ เรดิเกอร์ซึ่งอาจย้ายออกจากทีม
รับ iPhone 13 Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ @bkk999th หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
อนาคตของเรดิเกอร์อยู่บนความไม่แน่นอนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยสัญญาของดาวเตะทีมชาติเยอรมันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ มีรายงานว่าหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปต่างให้ความสนใจเซตแบ็กรายนี้รวมถึงเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกด้วย ดังนั้นการที่เรดิเกอร์มีโอกาสที่จะย้ายออกไปทำให้สิงห์บลูต้องเริ่มวางแผนล่วงหน้าไว้บ้างแล้วและดูเหมือนว่าทูเคิลได้ล็อกเป้าไปยังลูกน้องเก่าอย่างคิมเพมเบ้ตามรายงานจากเลอกิฟทั้งคู่เคยใช้เวลาร่วมกัน 2 ปีที่ฝรั่งเศสโดยร่วมคว้าแชมป์ลีกเอิง 2 สมัยและเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกในปี 2020 สำหรับคิมเพมเบ้ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมมาแล้วหลายครั้งในฤดูกาลนี้ แม้คิมเพมเบ้จะเหลือสัญญาในถิ่นปาร์คเดอะแพรงอีก 3 ปีแต่ก็เชื่อกันว่าดาวเตะวัย 26 ปีมีความกระตือรือร้นที่จะหาความท้าทายใหม่ในต่างแดน เมสัน เมาท์ยืนยันการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นเป้าหมายของเชลซีมาเสมอและอยากไปให้ถึงแชมป์ยิ่งกว่าที่เคยเพราะเชื่อว่าฤดูกาลนี้พวกเขามีโอกาสดีที่จะทำให้เป้าหมายเป็นจริง ทีมของโธมัส ทูเคิ่ลเริ่มต้นเดือนด้วยการนำเป็นจ่าฝูงแต่ตอนนี้หล่นลงมาตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลแล้วเนื่องจากปัญหาโควิดระบาดและอาการเจ็บรังควาน ผลเสมอกับวูฟเมื่อวันอาทิตย์ทำให้พวกเขาตามหลังแมนซิตี้อยู่ 6 คะแนนก่อนเข้าสู่โปรแกรมแข่งช่วงสิ้นปี ก่อนกลับไปเล่นเกมลีกพบแอสตันวิลล่าในวันบ็อกซิ่งเดย์ เมาทราบดีว่าอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วในเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและสิงห์บลูยังมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะยังได้ลุ้นแชมป์ต่อไป เมื่อคุณกดดันตัวเองด้วยเป้าหมายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทุกๆนัดจะเพิ่มความกดดันทุกแต้มสำคัญหมดเมาบอกกับสกายสปอร์ต เราได้เป็นจ่าฝูงอยู่ช่วงหนึ่งเราเจอผลเสมอบางนัดและหล่นลงมาอยู่อันดับ 3 มันแสดงให้เห็นว่าถ้าคุณทำแต้มหลุดมือการลุ้นแชมป์อาจจบลงอย่างรวดเร็ว แชมป์เป็นเป้าหมายของเราเสมอละเราอยากไปให้ถึงจุดนั้นฤดูกาลนี้ยิ่งรู้สึกแบบนั้นมากกว่าที่เคยเพราะเราคิดว่าเรามีโอกาสงามเราสามารถทำได้แน่เรามีความมั่นใจนะแต่เราต้องถ่อมตัวและมีสมาธิด้วยต้องไม่ละเลยเรื่องเบสิกด้วยเหมือนกัน คาร์โล คูดิชินีอดีตนายทวารและโค้ชด้านการยืมตัวของเชลซีกล่าวยกย่องผลงานของคอนเนอร์ กัลลาเกอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษที่กำลังโดดเด่นอยู่กับคริสตัลพาเลซกองกลางวัย 21 ปียิงไปแล้ว 6 ประตูจากการลงสนาม 17 นัดให้กับปราสาทเรือนแก้ว นอกจากนี้ยังได้เดบิวต์ให้กับทีมชาติอังกฤษในเกมพบซานมาริโนเมื่อเดือนที่แล้ว สิ่งสำคัญสำหรับคอนเนอร์คือการจบฤดูกาลด้วยผลงานแบบในตอนนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่ใส่ออปชั่นในการดึงตัวเขากลับมาในเดือนหน้า เราทำแบบนี้เหมือนกันในกรณีของบิลลี่กิลมอร์ ผมเคยพูดไปแล้วหลายครั้งในอดีต การยืมตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างเดียว หากนักเตะได้ลงเล่นทุกนาที บางครั้งโดยเฉพาะในช่วงวัยนี้ คุณได้เรียนรู้เยอะเหมือนกันเวลาที่คุณไม่ได้ติดทีม ผมมองย้อนกลับไปถึงคอนเนอร์เมื่อซีซั่นที่แล้วกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ซึ่งเขาเจอกับความยากลำบากตอนที่สลาเวนบิลิชถูกแซมอาลาไดส์เข้ามาทำงานแทน คอนเนอร์พลาดลงสนามไปหลายนัดในยุคของอาลาไดส์และผมต้องคุยกับเขา บอกเขาว่าให้เขามองโมเมนต์นี้ในเชิงบวก เพราะว่าเขากำลังเรียนรู้วิธีการรับมือกับสถานการณ์ลักษณะนี้ และการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีม คุณหวังที่จะได้ลงเล่นทุกนาทีในทุกนัด และมันจะมีช่วงเวลาที่คุณต้องใช้เวลาบนม้านั่งอยู่สักพัก ดังนั้นทำไมไม่เริ่มรับมือกับด้านนั้นของเกมตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะ กับนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างคอนเนอร์ คุณจะรับความสนใจมากมายจากหลายๆสโมสร ทั้งในอังกฤษและต่างประเทศ มันเป็นเรื่องของความเข้าใจในสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการจากเขา และการเลือกสโมสรที่ใช่ เรารู้สึกว่าคริสตัลพาเลซคือแบบนั้นเลย กฎใหม่พรีเมียร์ลีกมีผลโดยตรงต่อนักเตะที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน เดอะมิเรอร์รายงานว่านักเตะที่เลือกไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 อาจต้องเดินแยกทางกับเพื่อนร่วมทีม นี่อาจจะเป็นความพยายามครั้งใหม่เพื่อลดภาระการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลอังกฤษในเวลานี้ โดยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝ่ายจัดการแข่งขันเลื่อนเกมไปถึง 6 คู่ด้วยกัน นักเตะที่ไม่รับการฉีดวัคซีนอาจถูกสั่งให้แยกเดินทางจากเพื่อนร่วมทีม ข่าวเผย นั่นเป็นหนึ่งในมาตรการที่พรีเมียร์ลีกเตรียมจะพิจารณา ตอนนี้กำลังรวบรวมเรื่องมาตรการด้านความปลอดภัยขั้นสูง เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สโมสรที่มีสมาชิกฉีดวัคซีนเยอะแล้วอาจต้องสร้างแรงกดดันให้กับสมาชิกบางส่วนที่ปฏิเสธการรับวัคซีน เพราะนั่นอาจส่งผลให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายไปบนรถบัสยามเล่นเป็นทีมเยือน รถทีมโค้ช เครื่องบิน รวมถึงรถไฟ พรีเมียร์ลีกได้มีคำแนะนำเรื่องมาตรการฉุกเฉินแล้ว แต่ก็ได้มองหาแนวทางใหม่ๆ ในการลดการมีปฏิสัมพันธ์ภายในอาคาร การเดินทางไปแข่ง ตลอดจนการขับรถมาฝึกซ้อมด้วยเช่นกัน นั่นอาจหมายถึงการระงับไม่ให้นักเตะเข้าไปเซลฟี่กับแฟนบอล ฉลองท่าดีใจหลังทำประตู และลดการรวมตัวกันเป็นกลุ่มของเหล่านักเตะ เช่นเดียวกับการประชุมในพื้นที่ปิด การรับประทานอาหาร และการเดินทางที่อาจมีความเสี่ยงสูง คูดิชินียกย่องผลงานของสองแข้งสิงห์บลู คาร์โล คูดิชินีอดีตผู้รักษาประตูเชลซีที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นโค้ชเทคนิคที่ดูแลนักเตะสัญญายืมตัว ได้เสนอชื่อสองแข้งมีลุ้นคว้ารางวัลยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในมุมมองของตัวเอง อดีตแข้งอิตาเลียนหันมาจับงานบทบาทปัจจุบันกับสโมสรมาตั้งแต่ปี 2019 หนึ่งในความสำเร็จของเจ้าตัวคือการจับตาดูฟอร์มของเทฟโว ชโลบา ก่อนที่แข้งดาวรุ่งของเราจะก้าวสู่ชุดใหญ่ในปีนี้ ผมต้องพูดเลยเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนในการพัฒนาทีม ในซีซั่นนี้ผมมองว่าเทฟโว ชโลบาเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากๆ เอ็กเพรสอ้างบทสัมภาษณ์ของคาร์โล เขาทำได้ดีมากครับ และผมเองก็ดีใจมากๆ ที่เห็นเขาลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมตั้งแต่พรีซีซั่นและผมก็ทำงานร่วมกับเขามาตลอดช่วง 2 ปีมานี้ ดังนั้นผมภูมิใจมากๆ ที่เห็นเขาทำได้ดี อีกคนหนึ่งที่โค้ชวัย 48 ปียกย่องความสามารถคือเมสัน เมาน์ เมสัน เมาน์ก็ทำได้ดีมากๆ เช่นกันครับ ตอนนี้เขาเป็นแกนสำคัญของสโมสร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ